กลัวอีก ใช่ไหมเนี่ย
ไปพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ
จะไปพรุ่งนี้เหรอ ทำไมอ่ะ
กลัว
กลัวอะไรลูก
กลัวหมอ หนูกลัวมันไม่หายด้วย
โอ้ หายสิคะ โอ้ไม่ต้องร้องนะคะ อ่ะ เจสซี่ วันนี้เป็นอะไรลูก ร้องไห้หึ ร้องไห้ตาแดงเลย
เจ็บ เจ็บ
เจ็บคอ คอเคล็ดใช่ค่ะ ก็คือเมื่อกี้เจสซี่ทำอะไรนะ บอกเพื่อนๆสิคะลูก
เดินไปชนโต๊ะแล้วแก้วมันจะ ตกหนูก็สะบัดคอแรง
สะบัดคอแรงใช่ไหม อ่า นั่นแหละ เราไม่ระวังเห็นไหมคะ อันเนี้ย ก็คือ เป็นอุบัติเหตุนะคะ ไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้เจสซี่อ่ะ คือหันคอไปด้าน
ซ้ายไม่ได้
ด้านซ้ายไม่ได้นะคะ เจ็บไหม นั่น เอาอย่าหันสิลูก
แล้วก็ข้างบนนะคะ
อ๋อ ข้างบนก็ไม่ได้เหรอ โอ้โห งี้ต้องพาไปหาหมอแล้วมั้งเนี่ย นอนได้ไหมคะ ลองนอนดูสิ เวลาเรานอนลงเป็นไงบ้าง เจ็บไหม
เจ็บอยู่ค่ะ
เจ็บอยู่ แบบนี้ต้องหาท่านอนนะคะ หาท่านอนที่มันไม่เจ็บ แล้วคืนนี้จะนอนได้ไหมเนี่ย หึ
ไม่รู้
วันนี้
สงสัยหนูต้องนั่งนอนแล้วอ่ะ
นั่งนอน ไม่ใช่เขาเรียกว่านั่งหลับลูก ไม่ใช่นั่งนอนนะคะ วันนี้เจสซี่นะคะ ไปตัดผมหน้าม้ามานะ ทุกทีผม จะเปิดขึ้นข้างบนนะคะ แต่วันนี้ไปตัดหน้าม้ามา ฟรุ้งฟริ้งเลยวันนี้ แต่ความเสลอของเจสซี่ก็ยังมีอยู่ <laughs> นะ เออ เราต้องไปหาหมอแล้วแหละ ก็คือรอดูอาการอีกวันหนึ่งนะคะ เพิ่งเกิดเหตุเมื่อกี้เลย สดๆร้อนๆเลยนะ ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่หายนะคะ ก็ต้องพาไปหาหมอ นะคะ ในหนูลองเอียงขวาสิคะ หันขวา
ขวาเอียงได้
ขวาได้หมด
ขวาถ้าจะซ้ายไม่ได้
ซ้าย อ่ะลองหันซ้ายสิลูก มันได้แค่นั้นใช่ไหม แล้วก็เวลาเงยหน้าขึ้น
เจ็บ
มันเจ็บตรงไหนถ้าเงยหน้าขึ้น เจ็บข้างหลัง โอ้โห ทำไงดีล่ะเนี่ย ก็ไม่รู้ล่ะ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ถ้าไม่หายนะ แม่จะพาไปหาหมอนะคะ ก็แล้วแต่หมอละกัน เดินก็เดินไม่ได้
เหมือนเหมือนตุ๊กตาเหมือนหุ่นยนต์อะ
ต้องเดินเหมือนหุ่นยนต์นะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะเอียงคอไปทางซ้ายได้ ไม่ต้องร้องแล้วลูก ไม่ต้องร้องละ ไม่เป็นไร ไม่ต้องร้อง มันเป็นอุบัติเหตุเฉยๆนะคะ
เจ็บมาก
เออเออเจ็บ เจ็บ เข้าใจ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปหาหมอนะคะ แต่ว่าเจสซี่ถ้าอยู่เฉยๆหนูเจ็บไหม
เจ็บอยู่
เจ็บเยอะไหมคะ
ค่ะเจ็บเยอะอยู่
อยู่เฉยๆก็เจ็บเหรอ ไปงั้นไปหาหมอกัน เราไปหาหมอกันนะ กลัวอีก ใช่ไหมเนี่ย
ไปพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ
จะไปพรุ่งนี้เหรอ ทำไมอ่ะ
กลัว
กลัวอะไรลูก
กลัวหมอ หนูกลัวมันไม่หายด้วย
โอ้ หายสิคะ มันต้องหายสิลูก มันมันคือมันไปหาหมอแล้วก็จะหายหมอเขาจะให้กินยานะคะ ถ้ากินยาไม่หายหมอเขาก็เอ็กซเรย์ดูอะไรพวกเนี้ย เขาไม่ได้เอาเข็มมาทิ่มหรอก ถ้าไม่หายเป็นไงเจสซี่ต้องเป็นไร เดินเหมือนหุ่นยนต์ใช่ไหม ฮะ หันคอก็ไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปหาคุณหมอแล้วหายแน่นอนนะ อ่ะเงียบนะคะ ไม่ต้องร้องนะคะ โอเค เงียบนะ แล้วก็น้องๆที่ดูอยู่นะคะ เวลาจะทำอะไรก็ เอ่อต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ไม่งั้นอาจเกิดอุบัติเหตุเหมือนเจสซี่ได้นะคะ ตอนนี้เอียงคอทางซ้ายไม่ได้ละ เจ็บด้วยนะคะอ่าก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้อเตือนใจนะคะ ให้น้องๆนะทำอะไรระมัดระวังด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นจะเจ็บตัวเหมือนเจสซี่นะ วันนี้แม่จอยกับเจสซี่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย